สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูการแก้ไขที่ เนี่ย รองนั่งชักโครกมันหลวม เราไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ครับมันขันได้แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ มันหลวมไม่เฉย เนี่ย ใต้ฝานี่มีน็อตทั้งสองตัวเราแกะออกมา เนี่ย บางตัวก็จะแกะยากหน่อยเพราะมัน ใช้งานมานานหลายปีไม่เคยถูกแกะเลย นี่ไง แล้วก็ลองไขควงขันดู นี่ เรียบร้อย แน่นแล้วปิดเข้าเหมือนเดิม โอเคครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ งานง่ายๆแบบนี้ก็ให้มีมาบ่อยๆเราชอบมากๆแล้วก็ เราจะเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นความรู้ในการทำงานครั้งต่อไปครับ สำหรับการแก้ไขฝาชักโครกรองนั่งหลวมและโยกเยกได้แก้ไขได้ง่ายๆโดยไม่ต้องเปลี่ยนครับขอบคุณทุกการรับชมอีกครั้งเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พอใช้ได้ไหม
เสร็จแล้วครับ
ฮะ
คิดแง่แง่แง่เอาเล็บแง่เอา